ดูมันสิ มันไม่มีแววสำนึกเลยสักนิด เนาะ
ไหวไหมอ้าย
ใครไม่ชอบอ้ายก็ไม่ใช่ปัญหาของอ้ายเป็นปัญหาของเขา
อ้าว แล้วทางวังเขาไม่ว่าอะไรหรือ
อ้ายเขาก็กลับตัวกลับใจแล้วล่ะ
ดี
แล้วพอกลับบ้านไปก็ค่อยไปล่ามโซ่มาท้องมันก็โตขึ้นทุกวันทุกวันจะให้อุดอู้อยู่แต่ในบ้านก็ไม่ไหวก็ให้ออกมาข้างนอกบ้างจะให้ไม่เครียดนะใช่ไหมอ้าย
ใช่
อ้าย อ้ายโอ้ ได้งั้นเดี๋ยวฉันกลับมาเอาขนมนะ อ้าย อ้าย หายไปไหนแย่แล้วต้องไปเตือนทุกคนก่อน
เตือนอะไรเหรอจ๊ะพ่อ พ่อไม่เชื่อใจอ้ายขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนบอกว่ารักอ้ายแล้วไง
พ่อขอโทษนะลูก
นางเอ้ย นางเอ้ย
นางเอ้ย
แม่เหรอ แม่
อย่าอ้าย มันอันตราย
แกก็หม่อมแม่จะตบคว่ำเลย
จะตบเหรอจ๊ะ หม่อมแม่อาการกำเริบอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออสิวะ
เขาเป็นบ้าแบบนี้ก็เพราะว่าของมันเข้าตัว นี่มันเป็นกรรมของพวกเล่นของนะ
แม่
วันก่อนมันไปขโมยไก่เขามากิน เขาต้องไปขอโทษขอโพยเขาแทบแย่
อ๋อ
อะไร
นี่ค่าข้าวค่าขนมแล้วก็ค่าไก่ด้วยจ้ะ
นี่นางอ้าย ดูไว้นะ อย่าทำอย่างแม่เองนะ หม่อมแม่กินข้าวซะ
เหสีมั้ง
ฉันเอาไว้เหสี
เองกินเถอะ เฮ้ยเลอะเทอะ กินข้าวไปนี่เอ้า
อ้าย อ้ายลูกแม่
ไหนพ่อบอกว่าแม่จำอ้ายไม่ได้ไง อ้ายจะพาแม่กลับบ้านแม่ยังมีสติอยู่เลยพ่อไม่เห็นเหรอ
แม่สัญญากับลูกแล้วไงว่า แม่จะให้ลูกชนะนางเอ้ยทุกอย่างเลยนะ
เชื่อพ่ออย่า แม่เขาเสียสติไปแล้วอ่ะ พอเถอะ เรากลับบ้านกันเถอะ ลืมแม่เขาไปเถอะนะลูก แม่เขาได้รับกรรมของเขาแล้วล่ะเจ็บไหม ถ้าพ่อยังอยากดูแลอ้ายอยู่อะ พ่อก็ต้องทำตามกฎ
อ้ายจะแสดงให้พ่อและทุกคนเห็น ว่าอ้ายไม่เหมือนแม่
ดีมากลูก
เพราะว่าอ้าย ไม่โง่เหมือนแม่ยังไงล่ะจ๊ะ
ยายมีขนมมาฝากทุกคนนะลูกเดี๋ยวมากินกันเนาะขนมจ้ะ
อึ่งกำลังตามมาจ้ะ ลูกแม่ ลูกแม่มานี่มา พี่อึ่งจะต้องมาดูลูกแม่แน่เลย
อยากกินนะอ้าย มาสิ มากินสิ มา กินขนม
นางเอ้ย ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันยกให้แกเลี้ยงก็ได้
อุ้มดีๆลูกอุ้มดีๆอุ้มดีโอ้โหหน้าตาน่าเกลียดเนาะ หน้าตาน่าเกลียดจังหน้าตาน่าเกลียดเนาะ
มีสิ
ทำไมอ่ะ
คุณพี่ นี่ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว เอามาดิ
ให้เราเอาไปคืนนะ
ฉันจะให้พี่อึ่งเลี้ยง
อะไรของแกเนี่ยนางอ้าย
ยาย ยาย
โอ้ยไอ้อึ้ง
โอ้ย พี่อึ่งจ๋าพี่อึ่ง ดูภูมิฐาน
คือตอนนี้พี่เป็นเจ้าเมืองแล้วนะ
จริงเหรอจ๊ะพี่อึ่ง
ถ้ายายมาแปลว่ายายต้องเอาขนมมาสิอึ่งอยากกิน
พี่อึ่งคิดถึงอ้ายใช่ไหมล่ะพี่อึ่งถึงได้รู้หัวใจตัวเอง พี่อึ่ง เลี้ยงดูลูกเขาอ่ะ ก็ต้องเลี้ยงดูแม่เขาด้วยนะ
คือตอนนี้พี่แต่งงานกับอเมริกาแล้วนะ
ไม่จริง
กลับกันเถอะ
ได้สิ พระมเหสีเราไปก่อนนะ
ทำไมทุกคนมีความสุขฉันไม่มีความสุขอยู่คนเดียว
ไอ้
ครั้งนี้ พี่ต้องขอบคุณตัวเองจริงๆที่เชื่อว่าไอ้ไม่ได้กลับตัวกลับใจแล้ว ฉันยังไม่กลับตัว แล้วก็จะไม่มีวันกลับ ไอ้อิจฉาที่ทุกคนมีความสุข แต่ลืมไปหรือเปล่า ถ้าไอ้ไม่ได้ฆ่าพระโอรสธนาเทพ ป่านนี้ไอ้ก็คงมีความสุขไม่ต่างจากคนอื่น ถ้าฉันไม่มีความสุขฉันก็ไม่อนุญาตให้พวกแกมีความสุขอีกไม่กี่อึดใจหรอก เดี๋ยวพิษมันก็ออกฤทธิ์
ใส่ยาพิษไว้ในขนม
เดี๋ยวพวกแกก็กลายเป็นง่อยกันหมดแล้ว ฮะ ทำไมเนี่ย เรากำลังจะกลายเป็นง่อยอะเนี่ย เอ้ยไม่รู้สึกอะไรนะเพคะ
ใช่
ดูเหมือนว่า คนที่กินยาพิษเข้าไป คงจะไม่ใช่พวกเรานะพระเจ้าค่ะ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง